Golden Angel สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะสำหรับทุกๆคน ชาวราศีมังกรและก็ทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะ ที่เราจะมาดูดวงนะในรอบ ปีใหม่ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะ พร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในส่วนอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีมังกรได้ไพ่ Eight of Cups สี่ถ้วย ไพ่ไม้นะคะ เจ็ดไม้ แล้วก็ไพ่ The Moon ต่อมาคือไพ่ Knight of Wands นะคะ ชาวราศีมังกรนั้นในอดีตนะหรือใน ปีที่ผ่านมานะคะ มีชาวราศีมังกรไม่น้อยนะคะ มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าใครมีแฟนหรือมีคนรักอยู่ในช่วงนั้นก็จะปรึกษาแฟนหรือว่าแฟนให้ความช่วยเหลือคุณทุกๆเรื่องนะคะ เท่าที่เขาจะช่วยได้นะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการเงิน นะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำธุรกิจหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ คนที่มีคนรักนั้นสำหรับชาวราศีมังกรนั้นโชคดีมากนะคะ ได้โชคได้ลาภจากคนรักนั่นเองนะ ส่วนไพ่ ใบต่อมาคือไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกรได้ไพ่สี่ถ้วยนะ ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นนะในอดีตคุณรู้สึกว่าเบื่อนะคะ รู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรคุณก็ไม่เปิดรับซะงั้นนะคะ มีการปิดใจนะ ความหมายของไพ่สี่ถ้วยนั้นมีความหมายที่แบบว่าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ กับสิ่งที่ มีบางอย่างในชีวิตของคุณที่แบบมันซ้ำซากจำเจนะคะ สำหรับบางคู่ที่แบบคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรมาเป็นเวลานานนะ ก็จะรู้สึกว่าเอออาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นในชีวิตรักอะไรประมาณนั้นนะคะ จึงรู้สึกว่าอาจจะเบื่อเบื่อกันบ้างนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ต่อมา ไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นในอดีตนะคะคุณเป็นคนที่ มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะคะไม่ว่าอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนคุณก็พยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้มากที่สุดนะคะถือได้ว่าชาวราศีมังกรในอดีตนั้นก็จะ รู้สึกว่าลำบากนะคะในการต่อสู้ชีวิตในการใช้ชีวิตในช่วงอดีตที่ผ่านมานะแต่คุณได้ใช้ประสบการณ์ที่คุณได้รับนั้นเอามาสอนกับคุณใน ปัจจุบันนี้นะนี่คือข้อดีของชาวราศีมังกรคือเป็นการปรับใช้ประสบการณ์นำประสบการณ์ที่คุณเคยนะคะนำมาสอนตัวเองในวันนี้นะนี่คือชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Moon ว้าวไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่ามันมีความลับเกิดขึ้นนะ นะถ้าเป็นความรัก รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ความรักครั้งนี้มันดูเหมือนมันมีความลับเยอะจังเลยนะ เหมือนเขาบอกเราเขาก็บอกเราอยู่หรอกแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกเราเหมือนเหมือนบอก หมดทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะเขาก็ยังมีกักกักไว้แล้วก็ยังจะมีความลับ กับคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคนรักชาวราศีมังกรก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ บอกก็ไม่ได้บอกถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังมีกักกักก็ยังมีความลับต่อกันอยู่นะอันนี้คือความหมายของชาว ราศีมังกรหรือเป็นไพ่ The Moon นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น Knight of Wands นะ ไพ่ Knight of Wands นะในอดีตคุณก็เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งมีความกระตือรือร้นนะ มีชาวราศีมังกรได้ทำเกี่ยวกับในเรื่องของสายงานการเดินสาย การได้ออกไปทำงานนอกสถานที่อะไรเงี้ยก็จะประสบความสำเร็จดีเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีชื่อเสียงนะคะถ้า ทำงานอยู่กับที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแบบ เจริญรุ่งเรืองสักเท่าไหร่เนาะ จะเป็นแบบว่าชีพจรลงเท้าถึงจะดีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สายงานที่จำเป็นจะต้องใช้รถการเดินทางหรือว่าการออกไปข้างนอกอะไรประมาณนั้นก็จะดีนะในอดีตนะคะ ต่อมาเราจะขอดูในส่วนของไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Third Party นะคะ คือไพ่สามถ้วยนะ โอ้โห สองถ้วยตามมาติดๆ ห้าเหรียญ สามไม้เท้า และก็ King of Cup นะคะ สำหรับความหมายในไพ่สามถ้วยนะคะ หรือ Third Party นะ ในปัจจุบันนี้ชาว ราศีมังกรเองนั้นคุณมีความรู้สึกว่า เหมือนจะได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนเก่าหรือคนเก่าๆ รวมถึงคนรักเก่าด้วยนะ ในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาเจอกันโดยบังเอิญ หรืออาจจะได้พูดคุยกันผ่านเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกว่าห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกับคนเก่าๆว่างั้นเหอะนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สองถ้วย มีชาวราศีมังกรนะ มีความโชคดีที่จะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งบุคลิกของเขาคือเป็นคนที่เข้าใจคุณนะ มองตาก็เหมือนรู้ใจนะ เขาก็พยายามที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอคุณเช่นเดียวกันนะ แล้ว เมื่อคุณเจอคนคนนี้นะ ความรู้สึกของคุณมันจะบอกเองว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้มันเป็นดังพรหมลิขิตนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะ สรุปได้ง่ายสำหรับไพ่ใบนี้คุณจะได้เจอคนถูกใจหรือคนที่เป็นดังพรหมลิขิตนะคะ คนที่คุณอาจจะรอคอยเขามานานนะ เขาจะมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้สำหรับชาวราศีมังกรที่รอคอยใครสักคนอยู่นะคะ หรือรอคอยรักแท้รอคอยพรหมลิขิตอะไรประมาณนั้น นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าเหรียญนะ สำหรับไพ่ห้าเหรียญนั้นนะ คุณทำไมในใจของคุณคุณรู้สึกว่ามันว้าวุ่นใจ รู้สึกว่าน้อยใจนะ น้อยใจคนรักของคุณเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้งยังไงก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณในช่วงนี้เขาอาจจะทำงานหนัก เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่า คุณสองคนมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ แต่อย่าน้อยใจไปเลยนะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา แต่เขามีความมุ่งมั่นในการทำงานของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณรู้สึกเองนะว่าตัวคุณเองถูกทอดทิ้งว่างั้นเถอะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สามไม้เท้านะ สำหรับไพ่สามไม้เท้านะ มันอ่านได้ตรงๆเลยก็คือว่า คุณนะรอคอยผลผลิตหรือรอคอยให้ธุรกิจของคุณแบบ ขยายมากขึ้นนะ บางคนลงทุนทำธุรกิจอยู่นะในช่วงนี้ชาวราศีมังกรไม่น้อยเลยที่พยายามที่จะลงทุนทำธุรกิจแล้วก็เฝ้ามองผลกำไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงขณะนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ รู้สึกว่าชาวราศีมังกรรอใครคนหนึ่งอยู่นะ ซึ่งเขาคนนั้นอยู่ห่างไกลจากชาวราศีมังกรมากในช่วงนี้นะ นะคะ เป็นการรอคอยอย่างมีความหวัง รู้สึกว่าจะมี คนสามคนนะในความรักครั้งนี้หรือว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนมันมองเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนที่คุณผูกพัน แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนที่คุณเฝ้ารอ หรือว่ารอการกลับมาของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ King of Cup นะ สำหรับไพ่ King of Cup นะ มันแปลได้ตรงๆเลยว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ปากกับใจนี่ตรงกันมาก อันนี้คือพื้นฐานนิสัยของชาวราศีมังกรอยู่แล้วนะ ปากกับใจตรงกัน บางทีอาจจะพูดแรงๆไปบ้างนะ มันอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนฟังได้นะ บางทีคุณอาจจะคุยอยู่ หรือว่าพูดคุยกับคนรักอะไรเงี้ย ก็ขอให้รักษาน้ำใจไว้ด้วยเนาะ รักษาน้ำใจคนรักของคุณด้วย บางทีก็อย่าพูดตรงเกินไปเนาะ อ่า นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ มันแสดงให้เห็นว่าคุณยังมีความรู้สึกว่ามี passion ในเรื่องความรักนะ ถ้าใคร มีความรักอยู่ในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกร คุณก็จะเป็นคนที่ มีอารมณ์ที่ลึกซึ้งนะคะกับคนรัก แล้วก็มีอะไรก็พูดตรงๆกับคนรักนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมาเราจะขอดูไพ่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีมังกรคือไพ่ Page of Swords นะ ยังมีความดื้อรั้นอยู่นะ แล้วก็ได้ไพ่ The Hermit ด้วย มีโลกส่วนตัวสูงนะ ชาวราศีมังกรในอนาคตที่จะถึง แล้วก็ปรากฏไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว ยังมีความรู้สึกน้อยๆ แล้วก็ยังมีความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายอยู่นะนะคะ The Hierophant และก็ไพ่ The Emperor นะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรนะ Page of Swords นะมีความคุณมีความเป็นเด็กนะแล้วก็บางทีอาจจะมีความดื้อนะบางทีบางคนอาจจะบอกว่าคนดื้อเงียบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วมีชาวราศีมังกรไม่น้อยนะคะที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะที่อายุน้อยกว่าคนรักนะไม่คนใดก็คนหนึ่งที่อายุน้อยกว่ากันนะและคนคนนั้นจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอาจจะเป็นคนดื้อรั้นนะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ The Hermit นะสำหรับไพ่ The Hermit เองแล้วนะคะก็คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันนะ คุณมีโลกส่วนตัวสูงมากในช่วงนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ปลีกวิเวกนะ ใช้ชีวิตสันโดษอยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียวประมาณนี้บางคนนะ อาจจะโสดอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นได้นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งคนโสดนะคะ และไพ่ใบนี้รู้สึกว่าคุณบางคนมีการไปบวชไปปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วนะอยากจะหนีออกไปจากทางโลกทางธรรมไปศึกษาทางธรรมดีกว่าประมาณนั้นนะเบื่อทางโลกอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือชาวราศีมังกรบางท่านนะ มีชาวราศีมังกรบางคนนะคะที่คบหาดูใจกับชาวราศีกันก็ได้นะหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันอย่างนี้นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> ไพ่ใบต่อ <coughs> ไพ่ใบต่อมาคือ ไพ่สี่ถ้วยนะ สำหรับไพ่สี่ถ้วยนั้นคือ แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศี มังกรเองนั้นยังรู้สึกว่ามีความ เบื่อนะมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดรับสิ่งอะไรใหม่ๆที่ขึ้นมาในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตหรืออะไรก็ตามนะในชีวิตของคุณนะ คุณพยายามที่จะ เหมือนปลีกวิเวกจริงๆนะได้ไพ่ The Hermit ด้วยแล้วก็มาได้ไพ่สี่ถ้วยด้วยนะ มันยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ว่าบางคนยัง ยังโสดอยู่ในช้าในช่วงนี้แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงบางคนปลีกวิเวกไปออกไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวเรียบร้อยแล้วนะอย่างนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันสำหรับความสัมพันธ์คนที่คบหาดูใจกันมานานกับคนรักรู้สึกว่าคุณจะ เอ่อมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นกับชีวิตรักของคุณแล้วนะคะก็ขอแนะนำว่าให้คุณหากิจกรรมอะไรดีๆไปเที่ยวนะที่ที่คุณสองคนยังไม่เคยไปนะเพื่อที่จะได้กระชับความสัมพันธ์คุณสองคนให้ดีขึ้นนะคะจะได้ไม่รู้สึกเบื่อต่อกันนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hierophant นะสำหรับไพ่ The Hierophant นั้นเป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะ มีชาวราศีมังกรนะ คบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภ อย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะ แล้วในช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีมังกรนะเพราะว่าชาวราศีมังกรชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะขอให้เจอความรักดีๆขอให้มีความรักที่มั่นคงขอให้เอ่อประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างนี้นะคะจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีมังกรอยู่ในขณะนี้นะคะ อืมหรือบางคนจะมีโอกาสได้เข้าพิธีต่างๆทางศาสนานะจะเป็นพิธีบวช อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้อะไรนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor นะไพ่ The Emperor คือไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรนะ เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งจากที่ดูๆในไพ่นะ ชาวราศีมังกรจะได้พบเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าตัวเองนะหรือจะได้แฟนที่มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะมีอายุมากกว่าชาวราศีมังกรนะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้มาจากต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมก็ได้เช่นเดียวกันนะ เขาเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่นะแล้วเขาบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกด้วยความที่เขาเป็นภาวะของผู้ใหญ่เนาะเขาก็เลยแบบอยากจะสอนเราบางครั้งบางครั้งอาจจะบังคับหรือว่าบางครั้งอาจจะจู้จี้จุกจิกไปนิดนึงเนาะก็ขอให้เข้าใจบุคลิกของ เอ่อเขามีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอสรุปไพ่เลย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็ได้ไพ่ห้าดาบด้วยรวมถึง King of Cup ด้วยนะ โอเคเรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกคือไพ่ไม้นะ ไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นว่า ชาวราศีมังกรนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณหรือ จะมีใครคนใดคนหนึ่งเดินทางมาพบคุณโดยทางอากาศนะคะเป็นไปได้ว่าจะเป็นทางเครื่องบินเนาะ จะมาเจอหรือว่าอาจจะมา รู้จักกันรู้สึกว่ามันได้ไพ่ The Emperor ด้วยนะ มันมีความรู้สึกที่แบบ เอ่อรู้สึกว่าจะได้เจอกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะเพราะว่ามันได้ไพ่ Emperor ด้วยไพ่ Emperor เป็นไพ่ของต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและวัฒนธรรมเนาะเขาจะเดินทางมาทางอากาศนะคะหรือทางเครื่องบินนั่นเองนะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะบางคนอาจจะมีงานอยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยอยากจะลาออกนะคะอย่าเพิ่งลาออกนะในช่วงนี้นะคะขอให้ประคับประคองหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรกอดงานไว้ให้แน่นๆในช่วงนี้นะมันมีสิทธิ์ที่จะหางานยากมากนะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันด้วยนะ อันนี้เป็นคำเตือนจากอาจารย์ก็แล้วกันนะ ขอให้อดทนไปสักหน่อยนะคะทำงานมีงานแสดงว่าคุณจะมีเงินนะ อย่าเพิ่งผีผามนะตัดใจว่าเออจะไปสมัครงานใหม่จะไปลาออกแล้วงานอันนี้ยังไงงั้นขอให้อดทนไปอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันบางทีอาจจะไป ทำงานในส่วนของคนอื่นรับผิดชอบนะแต่ คนคนนั้นเขาลาออกไปเรียบร้อยคุณก็ได้ทำแทนเขาอะไรอย่างนี้นะอาจจะ มีการแบบไม่ทันตั้งตัวจะต้องได้ไปรับผิดชอบงานของคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ห้าดาบนะ คุณจะมีคู่แข่งหรือว่าการแข่งขันนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามถ้าในเรื่องของธุรกิจคุณก็จะมีคู่แข่งตามที่ดูๆคุณน่าจะมีคู่แข่งอยู่ประมาณสองคนนะที่หลักๆหรือว่าสองบริษัทด้วยกันนะคะ เอ่อเขาพยายามที่จะ แข่งขันในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนะบางคนอาจจะทำงานแบบมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะก็จากที่มุมมองเห็นก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคู่แข่งสองคนในเวลานี้นะคะ แต่ก็ขอให้คุณอดทนฟันฝ่าใช้ความพยายามของคุณนะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนจากที่ดูในไพ่นะ คุณถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งของคุณนะในช่วงนี้นะคะ ต่อมา King of Cup นะ สำหรับไพ่ King of Cup มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นคุณเป็นคนที่ยังมีความตรงไปตรงมานะปากกับใจตรงกันนะในช่วงนี้นะอาจจะพูดแรงๆไปบ้างนะ ขอให้คุณลดการพูดแรงๆลงไปบ้างเวลาที่คุณโกรธหรือคุณอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ามีความมั่นใจอะไรในการพูดนะบางทีคุณพูดกับคนรักของคุณนะคนรักคุณอาจจะเสียความรู้สึกได้นะ เสียอะไรก็เสียได้ค่ะแต่เสียความรู้สึกแล้วมันยากที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะอันนี้อาจารย์แบบได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ โอเคเราก็สรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ